หมายเลข 0202 เมื่อคุณได้เจอเลขชุดนี้ เทวดาต้องการสื่อสารความหมายมาถึงคุณ หมายเลข2เกี่ยวข้องกับความสมดุล ความเป็นคู่ ความสามัคคี การปรับตัว การร่วมมือกัน เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ความเป็นหุ้นส่วน ความเปิดกว้างในความรัก ความอ่อนโยนและความเมตตา เกี่ยวข้องกับความเฉลียวฉลาด ความทะเยอทะยาน และความอ่อนไหว เป็นการเสียสละ ส่วนหมายเลข0เกี่ยวข้องกับพลังงานต้นกำเนิด พลังงานสากล หมายเลข0แสดงถึงอิสรภาพ ความไม่มีที่สิ้นสุด หมายเลข0ยังหมายถึงศักยภาพทางด้านจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทางจิตวิญญาณ และแนะนำให้คุณฟังสัญชาตญาณของตัวเอง ฟังตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ 0202 เน้นให้คุณรักษาความศรัทธาและความไว้วางใจ ที่คุณมองโลก ให้คุณมองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับเส้นทางที่คุณจะเดินไปข้างหน้า ด้วยทัศนคติที่ดี และมุมมองในชีวิตของคุณที่เป็นบวก ปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ ขอให้คุณไว้วางใจ และเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวคุณเอง จงรักษาพลังงานภายในของคุณให้เป็นบวก ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน นอกจากนี้เทวดายังต้องการสื่อสารความหมาย0บวก2บวก0บวก2ซึ่งมีค่าเท่ากับ4หมายเลข4เกี่ยวข้องกับความถูกต้อง ความอดทน ความทุ่มเททำงาน ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณอดทนทำงานอย่างมุ่งมั่นนั้น มันจะส่งผลลัพธ์ให้คุณอย่างดีเลิศ ขอให้คุณซื่อสัตย์สุจริตและฟังปัญญาภายในของตัวเอง หมายเลข4เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้า ความยุติธรรม ความจริงจัง และขอให้คุณรู้ว่าเมื่อคุณเจอหมายเลข4เทวดาเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอเพียงแต่คุณไว้วางใจ และเมื่อคุณต้องการคำตอบ คุณส่งสัญญาณออกไป ส่งความรู้สึกออกไป สิ่งที่คุณต้องการคำตอบ จะมาในรูปแบบที่เป็นไอเดียที่เป็นแรงบันดาลใจ ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททำลงไปนั้น มันจะเป็นผลลัพธ์ที่หอมหวานแน่นอน